สกายพบกับผมรายการ
ต้น
Mr. Game CH TV วู้ฮู้ ทั้งคุณสนุกและความบันเทิงและผม
แก้วซื้อมาเมื่อกี้
Mr. Game CH นะครับผมก็แอบตัดไม้มาสัก8อันได้นะครับ มาแล้วครับเรามาเอาชีวิตรอดกันให้สนุกกันเลยนะครับ
อะไรก็ได้นะ อะไรก็ได้เนาะ ดูได้แล้วเขียวว่าปวดหัว
เกิดมีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยเพราะผมไม่มีห้องส่วนตัว
เดี๋ยวผมว่า
เดี๋ยวเราจะ ตอนนี้ อีกสักโอ้ยเชย creeper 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 ไม่นะ creeper creeper เฮ้ย โอ้ยหนีกันเนี่ย เราต้องหนีครับ ซิ่งทะยานฟ้า บอกแล้วผมไม่
เอาละเลยมาเลย
โอ้ยแหละ
อยากให้เหยียบพูด
ชาชาชา
ก่อนที่มันกูทำครั้งจริงๆทำเข้าไอ้ เรื่องเราออกเข้าแล้ว โอ้ไม่ ได้แค่นี้ซื้อทานไหม มีตังค์ได้ก็บอกเพื่อนเพื่อนตัวเองมีตังค์ก็ต้องกลัว ตัวนี้ ดูออกปั๊บ
เอาไว้ให้เช้าก่อน
เดี๋ยวบอกจะมันอยากกินอะไรไม่กินเลย มันหาคนอื่นเข้ามายุ่งนะไม่เอาคนใส่เลย ที่นี่มันอยากให้พวกมันทำงานเพราะอะไรตุ้ยบอกว่าน้องเมียบอกว่าพวกแต่อยากทำงาน หนึ่งที่นี้มันเพราะอะไร มีเงินทำงานคือมันก็เรียกว่ามันอะไรกันร้อนใช่ไหม ไม่มีเงินแล้ว
สร้างอะไรอีก
อะไรต้องไปกู้นอกระบบมันต้องอะไรกันใช่ไหมทำงานไปส่งให้ลูกเมียไปอย่างน้อยยากอย่างแต่ลูกแม่ก็มาทำงานอีกคน เมีย ไปทำงานเขาดีๆนู่นจะมีปัญหาเขาซื้อทำงานเบิกเงินล่วงหน้ามาเลยกูนี่อีมันใจกูเลยแล้วมันจะกลับไปทำงานเขาได้ไงตุ้ย
พอถ้าเกิดมีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ
ก็ไม่เอาแล้ว
กูรู้กูถึงพูดนี่ไงเป็นไอ้ตุ้ยถ้ามึงจะเอาตุ้ยเบิกล่วงหน้าหนีไปแล้วทำงานรับหลังอีกอะ
ลงนะครับ
ไม่
มาขั้นแรกเราก็มา
ว่า แล้วยังไงแล้วตอนนี้เดือดร้อนมาโทษมามาพี่เอาเลย
อ๋อตก ความดัน
มันจะให้มันนอนศาลามันได้ไงลูกสาวก็เป็นสาวแล้ว ใช่ไหมล่ะ ให้ไปรถชนแม่มึงคุยทะเลาะกันเปลี่ยนอีกเป็นเรื่องเป็นราวเลยลามเป็นลูกโซ่เลยตัวเองตอนเนี้ย ไอ้ใหญ่เงียบไปเลยป่าใหญ่อะป่าที่เป็นโตไอ้ป่าพี่รองคนโต
ไม่
วันไหนจะปลล่อมาอีก500 บาทกูจะเอาอะตุ้ย ตุ้ยจริงไหมเนี่ยกูบอกบ่มีเอาสัก500ก็ได้ตัวอะไรอ่ะเพราะมันเนี่ยทำงานไปไหนหมดแล้วปกตินะ ว่าตุ้ย มันใช้ผมพอใช้กับโอ้โหแล้วว่าร้อนแย่ตุ้ยเอาแย่เลย
มันต้องรอให้เช้าก่อนนะครับ
อาใส่หัวหน่อยตบตบใส่เลยตุ้ย
ดู พัดหน้าเราจะมาสร้างบ้านนะครับ
โอ้พวกมันไม่มีต้องเป็นล้านเนาะ อะไรวะ งงเลย
เดี๋ยวพัดหน้าเราจะมาสร้างบ้านนะวันนี้เราจะมาหาของก่อนนะครับ ผมขอขุดหินแป๊บนึง
นั่นเองไง
แป๊บนึงไร
นั่นเดี๋ยว
ผมจะอัดสักหนึ่ง
ถ้าเกิด มรดกมันไปทางนู้นอ่ะพี่กูเดือดร้อนอีก
เอาสักกี่ 15 14 13มั้งครับ
ปัญหาใหญ่
ผมอัดเกินไม่ได้ครับ
บอกแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมพูดเลยอ้นมากเจอผมไหม แล้วมึงเจอคุย
ห้า
ด่าเลย
ลำบากครับ
ด่าเลยนะด่าทำควันเลย มอไซค์ก็ไป รักนาหัวหาย กูสายจะไปโรงพยาบาลให้กูลมดีหน่อยก็ไม่ได้กูจะไปโรงพยาบาลตัวเอง ขี่รถกลับมาโอ้โหกำลังลากสายเลยเข้าบ้านเลยเปิดม่านเรียบร้อยกูปิดม่านเดี๋ยวย่านจะปิดยังไง บอกปิดดูนะดูมันน่าจะรู้ไต่กูแล้วล่ะพี่แจงมองเห็นเหรอเฮ้ยกูปิดไว้ ย้อนสอนเข้ามาเลย ว่าหน้าน้ำกูเป็น500-600ว่าไอ้เหี้ยกูงง
ไป
มันบอกคือเขาขอไว้นี่ว่ะแล้วของขลังนี่ว่ะ มันทำอย่างนี้แล้วกูจะไว้ใจอะไรมึงเหรอ
เฮ้ยขอไปเอาแมงมุมก่อน
หม้อหุงข้าวมึงไปหม้อของกูของลูกนะ
แมงมุมมาหาข้าหน่อยนี่
หม้อรุ่นนั้นน่ะเฮ้ยเราไปขายใครรู้ใครก็สั่งซื้อมา หายหม้อรุ่นเก่าๆเลยของกูหม้อเล็กๆที่ได้จากร้านที่หนังเนี่ยมันได้ตรงไหนอะ
ได้แล้ว ได้เบ็ดคัน
ที่ไม่ได้นะมึงได้เลยวะหม้อจับเบอร์นะเล่นบิงโกตุ้ยหม้อแค่เนี้ยตุ้ยน้อยๆเนี่ยหุงได้หมดกันลิตรนึงวะ มันไม่ขายไงวะกูยังงงไม่ขายได้ไงวะ เราไปหมดแล้วของตุ้ยหม้อเนาะ โอ้โหแกนี่สุดยอด มันเอาได้ทุกอย่างเลยตุ้ย มันเถอะ โอ้โห เรากูโหนะแกว่าโอ้โห โอ้โหใช่เอง เราก็เห็นเจตัว นั่งอยู่ในห้องอย่างเดียว
เดี๋ยวเรามานั่งหา
ไอ้ค่าไฟก็ยังไม่จ่ายที่แบบ อ่า แล้วไม่อยู่บ้านไม่ตามพูดเลย
อ้าวสวัสดีพี่เงาะ
ก่อนอะไรหลังสงกรานต์ไม่ที่ใช่ปะ
สวัสดีน้อง
กูบอกกูเลยเงียบเลยกูบอก
เดี๋ยวพี่ก็จะกลายเป็นอาหารผม ไม่ทันแล้วพี่ โทษนะพี่
มากูก็ต้องรับ
เดี๋ยวพี่ไปเกิดใหม่เลย
ให้มึงไง
ให้สบายใจนะพี่
ทำไง
กูจะสบายใจได้ไง
กูบอกมึงต้องมาอยู่บ้านกู เลิกกูเข้าอิสลามแล้วกูเคยคิดแต่กูพูดไม่ได้หรอกคำนี้ แต่ดูทำปากมึงยังทำมาได้เลยยะ แม่ทำเอ่ยปากไปแล้ว
เดี๋ยวเราจะมาสร้างบ้านด้วย อันนี้กันนะครับ
กูลองใส่มึงหมดแล้ว
ครับ
พูดนะ
จะเขียน ได้ไป
กูไปสะท้อกับมึงกูเหมือนพ่อ
จะลองสร้างบ้านด้วยอันนี้ดูนะ
ไปต้องไปตลาดนอน วันนี้ แล้วกูพูดไปพูดมาก็จะลงกูไม่ต้องพอดี เรา กูเป็นที่สองที่สองบอกงานกูทำงานอยู่เนี่ยไอ้ชิบหายงานหาง่ายอย่างมึงเดี๋ยวไม่เปล่าไง กูเลยบอกลูกมันยังน้อยก็ลูกน้อยจริงก็น้อยกว่าตานะ
11 12 13 14 15 16
ไม่มี กูเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแล้วเงินเมื่อไหร่จะมีวะนะ
7 18 19 20
เออเอา ถ้าเป็นพวกนักศึกษาเป็นไง เฮ้ยที่ไหนมันเหนื่อยที่ไหนวะ ถามว่าเฮ้ย โอ้โหน้องมันจะได้สบายนะนายจ้างวันละ400 300จริงวะ มีจะลงกันด้วย เดี๋ยวแม่งางไหมขี่รถตามไปส่งหน้าค่ายทหารนะพรุ่งนี้เขามีงานพรุ่งนี้ แค่ขี่รถตามไปตั้งแต่ปากพนังไปส่งแค่หน้าค่าย5,000 2ไอ้100 เหรียญ ตอนแรก 200 เหรียญ ได้ 5,000
เดี๋ยว
ที่หานี่เลย จะเชื่อหมดเรื่องตามใจ
เนี่ยเราจะมาสร้างบ้านโดยกล่องครับ แค่ชื่อมันก็ตลกแล้วนะครับ
ว่าเขามีเยอะอะไรแล้วลูก
มาต่อนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
หายลูกเยอะเกิน
อะไรเราไม่มีไม้ว่ะ
เอาเก่งที่หายหวัง
แต่แล้ว
สี่เลย สองกล่องก็เมีย ถ้าอยู่ใกล้กันก็อาจจะมีสองอ่ะหรือหนึ่ง ดูแล้ว ห้านี่ก็ขาดไอ้หวังเลย เรียนมันห่างกันเด็กรุ่นเนี้ย
แต่แล้ว
เปลี่ยนได้หวังเออ เอาไอ้เต่ามาคอยแนะนำไอ้เต่าผมก็แล้วไอ้เต่าบอกว่า ตัวไอ้เต่าไม่ได้ท้อตัวเอง โอ้ยมีทำได้ไง เดี๋ยวไอ้เต่าออกเดี๋ยว ที่ออกตามหางานให้มันอย่างเงี้ยเลย
เกิดผมเงียบอุ้ย
คนมีโหเรามีปัญหากันเยอะสะพ เป็นพอแต่รู้เรื่องในร้านร้อยเรือพังว่าถึงจะคุย
แค่นี้แหละ
ทำอะไร
แล้วก็มาแบบนี้นะ
แต่กูด่าแม่งจริงๆอ่ะเนี่ยเดียวกันนี่เนี่ยกองเดียวกันนี่ ถูกแล้วมันรังแกกูให้อยู่แล้วเฮ้ยมึงคิดอย่างงี้มึงไปอ้วน กูให้อยู่แล้วถ้ามันรังแกกูกูด่าแม่ง กูรู้แล้ว กูก็ต้องเอาลูกกูเมียกูไว้ก่อนนะชิบหายลูกกูน้อยอ่ะตัวเอง แต่ทำผิดมาหันเลยนะถ้าเอาจริงเรายึดเลยชิบหายรักของกันดีอ่ะ โอ้มันก็อย่างเดียวนะเฮ้ย กูพูดเฉยๆเงินทองจริงกูใส่กระเป๋า
เกิดไม่เสียงรบกวน
ไม่ใช่เรื่องมันไม่มีให้กูเสียเงินเป็นหมื่นเนี่ย
ก็ คุยกันนะครับ
พันกว่าบาท2,000 กว่าบาทอย่างเงี้ย แต่มันก็เอาไปเยอะเอา100 200 300อย่างเงี้ยมันบอกขอของกูให้มันร้อย หมื่นร้อย โอ้โหมันแบบสุขสบายมันเป็นพี่หรือเป็นน้องกูวะ เราก็ลอกคุยกูอายเขา คุยแม่งไปทั่วไปทำงานไอ้ต้นมั่ง ไอ้ตั้มไม่รู้ต้นวะ ไอ้ยี่ไปทำงานไอ้ตั้มมากูอย่างนี้ถีบปากกูอย่างนี้โทรไปถามยายแดงไง อุ้ยกูพูดถึง กูนอนอยู่ในบ้านยามาบอกกูบอกลูกมึงอยู่ไหน มึงไปเอาข้าวไปให้ลูกมึงแดกไงไอ้แจ๊ค กูทำไง กูทำไง กูจ้ากูให้มันพูดคำไอ้แต่มันก็แล้วไปถีบมากกูไล่จนเบี้ยออกมาหมดแล้ว
เขียนพลังชีวิตของ
กูสั่งให้กูทำแป๊บเดียวออกหมดแล้วเลย
การไม่ซื้อ ซื้อเยอะแยะ เนี่ย มือเสียหมดแล้วเนี่ย ต่อไปต้องแช่น้ำอุ่นต้องต้มน้ำแช่น้ำอุ่น ไม่ใช่บอกมือผู้เดียวเลยเหรอ ไอ้ซิงดูฉันล้างมือยังไว้นั่นเลยอ่ะ
กูบอกว่าอย่าเอาไปทำงานลูกแม่งเชื่อกูบอกเลย บอกฟัง มึงก็มาพูดเลยว่ากูก็เป็นพี่กูอยากมึงเข้าใจบอก
เราใช่แต่แกพูด
มันต้องมาใช่ใช่นี่แหละมึงพูดแบบไหมมันจะบอกใช่ไง
ไม่แกพูดเวอร์เกินอ่ะ
อ่ะก็นั่นแหละก็พี่กูรู้มันบ่ดีไงกูถึงบอกให้เขาไปยุ่งมึงก็ตามกันจัง
ตั้งแต่11 ก่อน
เฮ้ย ไอ้เฮีย อะไรก็บอกมึงกูไม่รู้เรื่องนะกูบอกเขาเลยอีกแล้ว บ่นมาบางทีแบบมึงบ่นกับมันต่อหน้าดีกว่าว่ะเอาอย่างงี้มาแล้วเฮ้ยเดี๋ยวกูได้ยินกันดีกว่าเจอมันเรียกมันถามเลย ตบแม่งเลย กูเห็นนะ นี่กูเห็นนะเฮ้ยมันก็พี่เนาะ ไอ้ตาเนี่ย เปิดหัวไปเลย อายเขา อย่างคนกูเห็นบางทีทำอะไรมาก็ให้กูกินเนี่ยบ้านยกบ้านจะหนีขนมขนมหวานแกรู้ก็ดูเป็นปลา นี่ทำขนมมาตัว ขนมหวานอันนี้ รู้สอนมันดูเอ้ยเจ๊เขาดูกับกูได้เสีย นี่มันคนสนิทกันแล้วกันตั้งเป็น10 ปีแล้วอ่ะมึงเข้าใจบ่จ๊ะ กูถึงบอกอยากให้แต่ไปทำงานกูบอกมันผิดบ่ละผิดปากกูบ่ ผิดบ่ ปัญหาเยอะบ่เอามือก็ผ่านมึงไปเลยกูตอนหลังมันนินทาเขาอีก ดูนะเอา กูไม่ผิดปากเหรอละมึงเชื่อหรือยังปากกูวะ เออแต่น้องมึงนี่ข้างเนี่ย ถ้าเกิดมันจะเปลี่ยนงานหลายนะเอาเถอะ มึงนรกเต็มมึงแน่ หนึ่งการเงินเลยลำดับแรกมึงจำคำพูดกูไว้คำนี้ กูก็บอกให้ได้ไงน้องอีกอะ
อืม
จะซื้อบุหรี่ดูดจะซื้อข้าวกินจะบอกซื้อไม่กินได้ไงมันไม่บอกมีงานทำนะตัวเอ้ย
อืม
กูถึงอยากให้มันทำงานจังไงกูเห็นหรือกูรีบจังเลยรีบนึกถึงกับลูกเต้าเขานั่นน่ะ ลูกยังน้อยหวังมันจะเปลี่ยนงานหลายนั่นอีกก็ สอนเด็กให้ดีเถอะเนี่ย แล้วบอกคิดสภาพ ถ้าเป็นพวกพี่น้องกูบอกมึงก็เปลี่ยนเข้าไอ้ตีนมึงเบี้ยลูกก็ตายห่าแล้วมึงเนี่ยกูจะบอกมึงเดี๋ยวพวกพี่น้องกูเอาจริงๆเรื่องจริงนะแต่เอาเป็นเรื่องจริงนะจ๊ะ กูจะบอกเลยมึงเปลี่ยนข้าวลูกแม่งลูก2 ขวบ3 ขวบไอ้ตีน
เอาปลามากินข้าว
กูบอกอย่างนี้ไหมเออน้องครับ
ยังไม่หิว
ปลาเวลาเองนอนแล้วมันจะมากินไม่ได้นะ
ไม่ได้เบสแต่น้องเมียติด
ยังไม่หิว
สอนเด็กให้ดีหน่อย ไม่จะเปลี่ยนได้ไงลูกยังน้อยชิบหายกว่าจะหางานทำได้กว่าจะลงตัวมึงอยู่ลำพังบอกว่า
อ้าว ถ้าเกิดแค่นี้ละถ้าเกิดคุณอย่าลืมกดไลค์
อยากรู้หมดแต่คนอยู่ใกล้เฮ้ยถ้าอยู่ใกล้บ้านกูอะบ้านที่อาอยู่เรื่อยแกเรื่อยกูเหมือนพวกมึง
และ Subscribe และกด แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจทำให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ
ลูกกูต้องไปกินอย่างเดียวไม่มีงานแล้ว
บ๊ายบาย วันนี้เราจะมาสร้างบ้าน
นี่มันเห็นมันไม่ถูกอ่ะ
โต๊ะคราฟต่อนะครับ บ๊ายบาย
มันใช่มันจะเปลี่ยน